สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวที่ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็สำคัญมากสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในอังกฤษ หรือแม้แต่ใครก็ตามนะคะ ที่กำลังจะวางแผนมาอยู่ที่นี่ในอนาคต ตอนนี้มีการวิเคราะห์จากมูลนิธิโจเซฟโรนทรีที่บอกว่าภายในปี 2030 มาตรฐานการครองชีพของครอบครัวในอังกฤษทุกครอบครัวจะลดลงค่ะ ไม่ว่าคุณจะรวยจะจนยังไงก็ตาม แต่ที่เจ็บหนักสุดก็คือครอบครัวที่มีรายได้น้อย จะได้รับผลกระทบหนักกว่ากลุ่มรายได้ปานกลางแล้วก็สูงถึง 2 เท่าเลยนะคะ เอาล่ะก่อนที่เราจะเครียดกันไปมากกว่านี้ มาดูกันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง และใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะเศรษฐกิจของอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงขาลงค่ะทุกคน พูดง่ายๆก็คือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น ค่าครองชีพสูงขึ้น แต่ว่ารายได้กลับไม่โตตามนะคะ แถมรัฐบาลชุดปัจจุบันของพรรคแรงงานก็ต้องพยายามทำตามกฎการเงินเหล็กหุ้ม หมายถึงอะไร ก็หมายถึงการไม่เพิ่มหนี้หรือว่าภาษีมากไปกว่านี้นั่นเองค่ะ โอเค ตัวเลขพวกนี้ฟังดูไม่สนุกเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีบ้าน คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ถ้าคุณเช่าบ้าน ค่าเช่าก็จะแพงขึ้น ส่วนรายได้ ลดลง โอ้โห เหมือนโดนต่อย3หมัดติดเลยนะคะเนี่ย เรื่องนี้ก็ดันมาชนกับแผนของรัฐบาลที่กำลังจะลดการใช้จ่ายสาธารณะเพิ่มเติม ซึ่งหมายความว่าบริการต่างๆที่ประชาชนพึ่งพาเช่น สวัสดิการ การดูแลสุขภาพ และการศึกษา อาจได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังอังกฤษมีแผนจะแก้ไขปัญหานี้โดยการลดงบประมาณภาครัฐ มากกว่าการขึ้นภาษีหรือว่ากู้เพิ่มค่ะ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์หลายคนบอกว่าเฮ้ย มันอาจทำให้ปัญหาแย่ลงก็ได้นะ ก็จริงนะคะทุกคนลองคิดดูสิว่า ถ้าเงินเดือนคนไม่ขึ้น แต่ว่าค่าครองชีพพุ่งสูง และรัฐลดการช่วยเหลืออีก แล้วประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราจะอยู่ยังไงใช่ไหมล่ะคะ นักวิเคราะห์บางคนบอกว่าทางออกที่ดีกว่าอาจเป็นการเพิ่มภาษีกลุ่มคนรวย หรือว่าการปรับโครงสร้างภาษีให้เป็นธรรมขึ้นแทน แต่มันจะทำได้ไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อังกฤษกำลังจะเจอกับภาวะยากลำบากที่สุดในรอบหลายสิบปีค่ะ คนที่มีรายได้น้อยอาจลำบากขึ้น ส่วนคนที่มีกำลังซื้อมากกว่าก็อาจต้องปรับตัวไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าพวกเราควรทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่อังกฤษตอนนี้อาจต้องเริ่มวางแผนการเงินให้รัดกุมขึ้น สำรวจสวัสดิการที่คุณมีสิทธิ์ได้รับ และถ้าเกิดเป็นไปได้ หาทางเพิ่มรายได้ หรือว่าวางแผนอนาคตให้ดีขึ้นค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่า รัฐบาลควรทำยังไง ควรลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ หรือว่าควรเพิ่มภาษีคนรวย คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจ หม่อมก็จะมาอัปเดตแบบนี้ให้ได้ฟังกันบ่อยๆนะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย